สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมอาจารย์ทน คนหนุนใจฝ่ายจิตวิญญาณ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ 7 วันแห่งการวางแผน การเติบโตในพระบิดา วันนี้ขอเสนอตอนที่ 6 คู่มือแห่งปัญญา พระสัญญาของพระเจ้า จาก2ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 17 ได้กล่าวไว้ว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสั่งสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขข้อบกพร่อง และการฝึกฝนในความชอบธรรม เพื่อเตรียมคนของพระเจ้าให้พรั่งพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง ถ้าเราเดินทางโดยไม่รู้เป้าหมาย ย่อมไม่มีวันไปถึง ถ้าเราเดินทางโดยไม่มีแผนที่เครื่องนำทาง ย่อมเดินหลง ถ้าเราเดินทางโดยไม่มีคู่มือไม่ได้ตั้งหลัก ย่อมไม่มีวันเดินตรง ถ้าเราเดินทางอย่างมั่นคง เราต้องมีคู่มือแห่งปัญญา ในโลกใบนี้นะครับ มีหนังสือดีๆอยู่มากมาย แต่ไม่มีเล่มไหนเลยที่บอกว่าเขียนโดยพระเจ้า พระคัมภีร์ครับ เป็นหนังสือที่มาจากพระเจ้า เป็นคู่มือแห่งปัญญา และเป็นทางออกสำหรับชีวิต วันนี้ผมขอหนุนใจให้พี่น้องทุกท่าน ได้อ่านพระคัมภีร์ไบเบิล คู่มือแห่งปัญญา พระสัญญาของพระเจ้า ประการที่1นะครับ ถ้อยคำแห่งการดลใจ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่ถูกตีพิมพ์มามากที่สุดในโลก มีผู้อ่านมากที่สุด มีผู้ทำลายมากที่สุด มีผู้ยอมตายเพื่อหนังสือเล่มนี้ก็มากที่สุด มีผู้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นมากที่สุด หลักการในพระคัมภีร์ถูกนำไปเป็นคติพจน์ในมหาวิทยาลัยการศึกษาชั้นนำของโลก โรงพยาบาลจำนวนมากมายในโลกใบนี้ ถูกก่อตั้งด้วยเหตุที่ปฏิบัติตามข้อความในพระคัมภีร์ พระเจ้าทรงเลือกคนมากกว่า 40 คนที่มีลักษณะแตกต่างกันเป็นผู้เขียน เช่นกษัตริย์ หมอ และชาวประมงเป็นต้น ผู้เขียนอยู่ทั้ง3ทวีปคือเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา เขียน3ภาษา ฮิบรู กรีก และอาราเมก ใช้เวลาเขียนตั้งแต่เล่มแรกจนเล่มสุดท้ายรวมกันประมาณ 1,500 ปี เขียนในเรื่องเดียวกัน แต่ไม่มีข้อขัดแย้งกัน มีแต่ความสอดคล้องกัน สนับสนุนกัน พระคัมภีร์สมบูรณ์ จนไม่จำเป็นต้องมีข้อความใดๆที่ต้องเพิ่มเติม และไม่ควรมีข้อความใดๆที่ต้องตัดออก พระคัมภีร์เป็นคู่มือแห่งปัญญา และเป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่เป็นจริง ทั้งแง่ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ได้บันทึกถึงสถานที่และเหตุการณ์ที่มีอยู่จริง เกิดขึ้นจริง มีบุคคลจริง และชื่อของบุคคลในพระคัมภีร์ ก็ถูกตั้งเป็นชื่อของหลายคนในทุกวันนี้ พระคัมภีร์เป็นคำตอบของวิทยาศาสตร์ เช่นการกำเนิดของโลก การค้นพบว่าโลกกลม การที่โลกลอยอยู่ในอวกาศ การที่ดาวต่างๆนั้นแตกต่างกัน และนับไม่ถ้วน พระคัมภีร์มีพระสัญญาของพระเจ้ามากกว่า 50 ครั้ง และมากกว่า 3,573 ข้อ 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 21 ได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะนั้นไม่ได้มาจากความประสงค์ของมนุษย์เลย แต่มนุษย์กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้า ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดลใจเขา หากพระคัมภีร์เป็นการดลใจจากพระเจ้า ก็สมควรที่พี่น้องจะอ่านพระคัมภีร์ คู่มือแห่งปัญญา พระสัญญาของพระเจ้า ประการที่2 แก้ไขสิ่งบกพร่อง และเป็นประโยชน์ในการสั่งสอน การว่ากล่าวตักเตือน การแก้ไขข้อบกพร่อง และการฝึกฝนในความชอบธรรม เราไม่สามารถเดินในทางที่มืด มองไม่เห็นหนทางได้ฉันใด พระวจนะของพระเจ้าก็เป็นแสงไฟส่องทางเดินแก่เราฉันนั้น สดุดีบทที่ 119 ข้อ 105 พระวจนะเป็นโคมส่องเท้าสำหรับเท้าของข้าพระองค์ เป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ หากพี่น้องบอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันอ่อนแอสู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว พระเจ้าทรงตรัสผ่านพระคัมภีร์ว่าพระคุณของพระเจ้านั้นเพียงพอ หากพี่น้องบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันเหนื่อยเหลือเกิน พระเจ้าตรัสผ่านพระคัมภีร์ว่าเราจะให้เจ้าทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข หากพี่น้องพูดกับตัวเองว่าฉันไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดี พระเจ้าตรัสผ่านพระคัมภีร์ว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น หากพี่น้องบอกกับตัวเองว่าฉันไม่รู้ว่าจะผ่านมันไปได้อย่างไร พระเจ้าทรงเสริมกำลังเราผ่านพระคัมภีร์ว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า หากพี่น้องกำลังบอกว่าฉันรู้สึกท้อแท้และกังวลใจ พระเจ้าตรัสผ่านพระคัมภีร์ว่า จงละความกังวลกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย หากพี่น้องกำลังบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ พระเจ้าตรัสผ่านพระคัมภีร์ว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ พระเจ้าทรงกระทำได้ หากพี่น้องกำลังบอกกับตัวเองว่า ฉันเต็มไปด้วยความผิดพลาดที่ไม่อาจให้อภัยได้ พระเจ้าทรงตรัสผ่านพระคัมภีร์ว่า เราอภัยให้เจ้าได้เสมอ หากพี่น้องกำลังบอกกับตัวเองว่าไม่มีใครรักฉันเลย พระเจ้าตรัสผ่านพระคัมภีร์ว่า เราได้รักเจ้า หากพระคัมภีร์สามารถเปลี่ยนคนจำนวนมากมายได้เช่นนี้ สมควรที่พี่น้องจะอ่านพระคัมภีร์ คู่มือแห่งปัญญา พระสัญญาของพระเจ้า ประการที่ 3 ถูกต้องดีพร้อม เพื่อเตรียมคนของพระเจ้าให้พรักพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง หากเราขาดอาหารเราก็จะหมดแรงและล้มป่วย แต่หากเราขาดอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ เราก็จะอ่อนแอและล้มลง หากเรากินอาหารเราจะแข็งแรง หากเราอ่านพระคัมภีร์ชีวิตของเราจะเข้มแข็งและได้รับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่ มัทธิวบทที่ 4 ข้อ 4 บอกว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า การไม่อ่านพระคัมภีร์ เท่ากับไม่มีเข็มทิศในชีวิต การไม่เชื่อพระคัมภีร์ เท่ากับเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า การอ่านพระคัมภีร์ เท่ากับการรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า การเชื่อฟังพระคัมภีร์ เท่ากับการเชื่อฟังพระเจ้า เราทุกคนเป็นลูกของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมาและรู้อนาคตของเรา และพระสัญญาของพระองค์สำหรับชีวิตของเราอยู่ในพระคัมภีร์ หากพระสัญญาต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับคนในพระคัมภีร์เป็นจริง พระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตพี่น้องย่อมเป็นจริงด้วยเช่นกัน หากพระคัมภีร์มีสิ่งดีที่พระเจ้ากำลังเปิดเผยให้กับพี่น้อง สมควรที่พี่น้องจะอ่านพระคัมภีร์ คู่มือแห่งปัญญา พระสัญญาของพระเจ้า เพราะพระคัมภีร์เป็นถ้อยคำแห่งการดลใจ แก้ไขสิ่งบกพร่อง ถูกต้องดีพร้อม ช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ผมอาจารย์ทน คนหนุนใจฝ่ายจิตวิญญาณ ขอนำพี่น้องภาวนาอธิษฐานอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ข้าแต่พระบิดา ขอให้พี่น้องได้รับคู่มือในการดำเนินชีวิต ผ่านการอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าทรงสนทนากับพี่น้อง แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต ผ่านพระคัมภีร์ คู่มือแห่งปัญญา พระสัญญาของพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอให้พี่น้องเดินในรักของพระเยซูคริสต์และเข้มแข็งฝ่ายจิตวิญญาณ สวัสดีครับ